ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับรายการปอสี The Review นะคะ วันนี้หลายคนเห็นแบบเอออะไรเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหน้าปอสีนะคะ ฤดูร้อนแบบนี้และกับรีวิวในโซเชียลมีเดียที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ทั้ง Facebook TikTok อ่า ไอ จี เอ่ยใด ๆ นะคะ วันนี้ปอสีเลยเขาเรียกว่ามีคอนเทนต์ดี ๆ เกี่ยวกับการทำเครื่องดื่มดับร้อน ต้อนรับซัมเมอร์กับวัตถุดิบที่คุณสามารถหาได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ ซึ่งวันนี้ปอสีไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มาคุณต่ายฮันเบอรี่ค่ะ เอาเลยค่ะแนะนำตัวค่ะคุณต่าย
ทำไมจะต้องดังขนาดนี้
พอดีกล้องอยู่ไกลค่ะ
คือเราก็อยู่ใกล้กันตรงนี้นะคะค่ะ
อ่า ไม่ไกลอ่ะแนะนำตัวค่ะ คือใครคะ
สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากช่อง Hunberry ค่ะ
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับการเกษตรค่ะ ปลูกผักสวนครัวค่ะทุกคน
อ่า นะคะ คุณต่ายช่อง Hunberry นะคะ เดี๋ยวขึ้น ชื่อช่องให้ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ให้คุณต่ายแนะนำก่อนว่าเรามีอ่าอาหารกระป๋องอาหารแช่แข็งที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นส้มค่ะ แล้วก็เป็นพีชค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลำไย เงาะ
ค่ะ
แล้วก็ลิ้นจี่ค่ะ
และก็มีน้ำส้ม
แล้วก็น้ำส้มค่ะ
คั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่ง
โอเค
ไอตัว ห้า อย่างนี้นะคะ จะเป็นสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อที่ปอสี mention ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และจะอยู่ในน้ำเชื่อมทุกอันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะปอสี่กับต่ายนะคะ จะมาแข่งขันการออกแบบเครื่องดื่มจาก ingredient ที่เห็นข้างหน้านี้ หกอย่าง
แล้วใครเป็นกรรมการให้เราคะใครเป็น
คุณโคเซ่ค่ะ
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ฉันจะได้คะแนนไหมคะทีนี้ในเมื่อคุณโคเซ่เป็นแฟนคุณ
ได้ เออได้ค่ะ
อื
นะคะ
ม
วันนี้เราจะนำวัตถุดิบทั้ง หก อย่างนี้มาผสมมา
ค่ะ
mix กันนู่นนี่นั่น และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโซดานะคะ
ค่ะ
ตราอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
<laughs> เอาออกแล้วนะ
มา mix นะคะ มา mix นะคะ เพื่อให้ได้เป็นเครื่องดื่มที่มีโซดาเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าโซดาให้ความซู่ซ่าสดชื่นนั่นเอง
ค่ะ
คนละ สาม แก้วนะคะ โดยกรรมการคือคุณโคเซ่นะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
อ้าวเริ่มแล้วนะคะ
ห้ามลอกนะคะ ต้องห้ามลอกกันนะคะ
เธอไปนั่งตรงนู้นเลย
คือตอนนี้ทำแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีการจับเวลาใช่ไหม
ไม่จับค่ะ ก็คือทำไปเลย
ก็คือจะจะตัดสินโดยรสชาติ
ถูกต้องค่ะโคเซ่ you are the very equal เนาะ very
อันนี้เป็นลิ้นจี่ใช่ไหม ลิ้นจี่มีความเปรี้ยวแล้วเราก็
ที่ปสี่ทำนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงาะนะคะ
แต่คือวันนี้ต่ายต้องแอบบ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ากรรมการนั้นคือแฟนของคุณพี่ปอศรี ต่ายก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ คะแนนเรามันจะได้หรือเปล่า
ความ ความอะไรนะ ความยุติธรรมมีไหม
ความยุติธรรมมีไหมในโลกใบนี้
มีค่ะ
คุณพี่คะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่แข่งกันแต่ว่าช่วยเปิด <laughs> ช่วยเปิดให้หน่อยนิดนึง
วันนี้แบบเรียวๆใช่ไหมคะคุณตวง คุณต่ายนะคะวันนี้เราแบบเน้นทำแบบเรียวๆอ่า
คือเราจะได้รู้รสชาติว่า
เฮ้ย
เออ มีความหวานหรือว่าออกเปรี้ยว
อ่านะคะ
อืม
เราลงใส่รับไปก่อนนะทุกคน
นี่ช้อนที่ชิมนะคะ แต่เอาแยกออก
สปอสี่นะคะก็จะเริ่มที่เงาะนะคะซึ่งจะลงเป็นน้ำเชื่อมไปก่อนเพราะว่า วันนี้เราไม่มีพวกอะไรนะที่เป็นพวกอะไรนะน้ำตาลละลายหรอคือว่าน้ำไซรัปใช่ไหม
ไม่มีก็จะเป็นแบบจากจากกระป๋อง
จากกระป๋องเลยนะคะกระป๋องหนึ่งก็มายี่สิบเก้าถึงสามสิบสามบาทนะทุกคนนะก็ราคาไม่แพง และจริงๆแล้วในหนึ่งกระป๋องมันมีเนื้อด้วยมันก็จะได้เรื่องของแบบอุ้ยสวย <laughs> คุณต่ายทำอะไรก่อนคะเป็นเมนูอะไรคะ
คือของต่ายเอาเป็นเงาะนะคะ เอ้ยขออภัยค่ะ เป็นลิ้นจี่นะคะ ผสมกับลูกพีชค่ะ
ของปอนะคะก็จะเป็นแบบเงาะนะคะกับโซดานะคะก็จะ ลงเป็น ตัวไซรัปของเงาะกระป๋องลงไปก่อน
เท่าที่รู้ก็คือคุณโคเซ่เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบหวาน
รู้ได้ยังไงฉันยังไม่รู้เลยฉันเป็นแฟนเขาอ่ะ
ก็ฉันอยู่ใต้เตียงเขา
น่ากลัวมากผู้หญิงคนนี้
<laughs>
แล้วก็เป็นโซดานะคะ
อุ้ยเพชรเพชรเพชรเดี๋ยวเพชรก่อนไปเอาเพชรก่อนไปเอาเพชรก่อน
นี่นะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะใส่โซดาไปแล้วนะคะสีมันก็จะเป็นแบบเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบอะไรที่เป็นพวกไซรัปที่ผสมสีไปเนาะ
เราก็ตัก ลิ้นจี่ ค่ะ
เราก็เออไม่ได้มองคุณต่ายเลยนะคะเราก็จะมี
ของต่ายเสร็จไปแล้วหนึ่งแก้วค่ะ
เพชรก่อน
อ๋อนิดนึง เดี๋ยวต่ายจะตกแต่งด้วย
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้เป็นลิ้นจี่เราจะต้อง
โอ้โห
ใส่ไปนิดนึงอย่างนี้หรอคุณพี่ฮะ
เอาละ
แบบนี้หรอ
เดี๋ยวเราแข่งกันแล้วมีคนถามกันนะ
เฮ้ยจริงจัง
ก็คือ <laughs> น้ำไหล
ดีไหมอะอันนี้อันนี้น่าจะได้คะแนนความไม่สะอาดแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะโดนตัดคะแนนความไม่สะอาด
เขาไม่มีเรื่องของรสชาติมีเรื่องรสชาติอย่างเดียวค่ะ คุณต่ายคะตอนนี้นะคะ มีมดขึ้นโต๊ะเลยนะคะ นี่ของป สี่นะ My first is a rambutan syrup with soda เนาะ
อุ้ยตายละ
ต่อไปอันที่สองของป สี่นะทุกคนนะ
ลืมเขย่าลืมเขย่า
อาจจะดู อาจจะดูเลอะเทอะเทอะหน่อยนะทุกคนก็อย่าว่ากันนะคะ คุณต่ายไหนเสร็จแล้วคุณต่ายต้องวางข้างหน้าปะ
ไฟ
เนี่ยค่ะวางข้างหน้าอ่ะนี่นะคะ เป็นเมนูที่หนึ่งของต่ายเสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยจะบอกว่าโคเซ
คือเราจะเน้นอะไรที่แบบว่าไม่ใช้ไม่ไม่ได้ใช้ไซรัปเลยเนาะก็คือจะเป็นมาจาก
น้ำเชื่อมของผลไม้อยู่แล้วนะคะ
อ่าใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นเน้นน้ำส้มเลย แล้วก็จะใส่โซดาไปนิดหน่อย เพิ่มความซ่าสดชื่นในหน้าร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตกแต่งเนื้อส้ม ช้อนนี้ตักได้ไหมคะคุณพี่
ได้ค่ะ
ก็คือการให้คะแนนต้องให้คะแนนจากดูดูน่ากินด้วยใช่ไหมคุณพี่
ถูกต้องค่ะ
แข่งอะไรเหรอ
สองเมนูเสร็จไปแล้วนะคะอุ้ยน่ากินมากเลย อันนี้ของของมาม่าทำน่ากินไหมลูก
น่ากิน
โอเค
มาม่า
อืม
สำหรับป สี่ นะคะเป็นการทำโดยที่แบบไม่ต้องชิมอะไรเลยเพราะว่าเราแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ ก็เราก็จะเน้นแบบไม่ได้เน้นลอกเลยนะคะเราเน้นแบบความตั้งใจของเรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลอกคอนเทนต์คุณเลยค่ะ ไม่ได้ลอกไอตัวเครื่องดื่มคุณเลย
มาแข่งกันแข่งกันเหรอ
ใช่ เดี๋ยวให้นะโคเซ่เป็นคนตัดสินนะ
นี่จะตัดสินมาไหม
นี่ ข้างหน้าบริเวณโต๊ะเราก็จะมีพวกแบบมดมดขึ้นเพราะจริงๆมันแบบน่ารับทานนะคะ
อุ้ยหกนิดนึงอ่ะ
อันนี้มีลิชชี่
อุ้ย
เราไม่รู้ว่าจริงแบบเราไม่ค่อยเป็นแฟนแบบพวกแบบไซรัปเท่าไหร่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะหมามาขอเรา
การที่เราผสมแบบ แบบผลไม้ที่เป็นผลไม้กระป๋องแบบนี้ลงไปในแบบน้ำไซรัปแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
ได้เอายอดมานะลูก
อันนี้แก้วที่สามของปอสี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวปอสี่จะมาแนะนำเลยนะว่าแต่ละแก้วนั้นมีมันมีอะไรบ้างนะคะ
คือตอนนี้พูดไม่ทันคุณพี่เลยค่ะ คุณพี่พูดเร็วมาก
อ่ะ
อ่า โอเค แต่งให้สวยงามค่ะดีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาเอาใบนี้ ออกนิดนึง ออกนิดนึงนะคะ เอาแค่ยอดยอดก็พอลูกนี่ นี่เราตกแต่งให้ดูน่ากินนะ โอเคค่ะ
ของคุณตาคุณต่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ต้องบอกสักนิดนึงนะคะ อันนี้ขอพูดเออนิดนึงนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเราเด็ดมาจากสวนของเราเองนะคะที่
เดินได้เลยค่ะ นี่นะคะ
ที่ปลูกเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยชมคลิปการปลูกผักนะคะ ก็เดี๋ยวคุณพี่ปอศรีจะใส่ชื่อช่องลงไปข้างล่างให้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
สาระแหน่ปลูกเองนะ
จะใส่ชื่อช่องทับหน้าของของคนพูดอยู่ตอนนี้เลยนะคะของคุณตวงทิพย์เลยนะคุณต่ายนะ
ขนาดนั้นเลย ครบสามแก้วแล้วลูก ครบสามแก้วแล้วโอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ของต่ายครบสามแก้วแล้วค่ะ
ของต่ายแนะนำเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างแนะนำไปที่หน้ากล้องเลยค่ะ
อ่ะแก้วที่หนึ่งของต่ายนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพีชนะคะ เป็นน้ำไซรัปของพีชค่ะ แล้วด้านบนเราก็จะตกแต่งด้วยลิ้นจี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนแก้วที่สองเนี่ยต่ายจะเน้นเป็นความส้มเลยค่ะ แต่จะใช้น้ำส้ม แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะตกแต่งเป็นเนื้อส้มผสมกับน้ำโซดาค่ะ
ค่ะ
ส่วนแก้วที่สามก็จะเป็นเอ่อน้ำจากลูกพีชอย่างเดียวนะคะ คือคิดว่าโคเซ่เนี่ยเขาน่าจะชอบอะไรที่เป็นออร์แกนิก ไม่น่าจะต้องตกแต่งอะไรเยอะ
ออร์แกนิกออร์แกนิก
ค่ะ ก็น่าจะแบบ นี่แหละ
นะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีความลำเอียง bias นะคะ don't be bias นะคะ <laughs> อย่า
สับของป้าสีนะคะก่อนนำเหนอเลยเนาะทุกคนตัวนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่า
เดี๋ยวลูกแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
เงาะในน้ำเชื่อมกับโซดานะคะ
แป๊บนึงนะคะรีบใจเย็น
ก็ข้างบนก็จะมีท็อปปิ้งเป็นเนื้อเงาะนะซึ่งตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ถูกรีวิวในโซเชียลมีเดียตอนนี้มากๆเลยตัวที่สองค่ะเป็นส้มผสมพีชนะคะ
คุณพี่เหมือนกันกับของ
เป็นส้มผสมพีชนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อของต่ายส้มอย่างเดียว
ส่วนตัวนี้จะมี
Mix fruit
ส้มมีลำไย มีลิ้นจี่มีเงาะนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี่อย่าง
ในแก้วนี้คือเอาใจหลัวมาก
ใช่นะคะโอเคแบบ you are here in the middle นะ
อะไรงั้นใช้มือก็ได้นะ
แทนแทนแท
แทนแทนคุณต่ายเชิญนะคะค่ะ
น
ไหนไปไหน
แก้วแรกค่ะคุณต่าย
แก้วแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้โคเซ่ชิมนะคะ แก้วนี้ของต่ายเป็น เอ่อ เป็นลูกพีชผสมกับลิ้นจี่ค่ะ
You have to stir อะไรกันเป็นนะอาลีมันข้างลูกบังหน้ากล้องลูก
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวได้ชิมนะคะ
This one is good.
เย้
But good as mean like you win นะ For me this one rambutan syrup with soda.
Have to compare these two.
Yes. No, you have to drink and keep in mind which one, which one, which one is, which, which one that you like it.
Which one is better? It's normal นะ ใช่ไหม It's normal.
This is only longan, right?
No, this is rambutan.
Rambutan.
Only rambutan with soda.
โคเซ่เริ่มสับสนกับแก้วของพี่ปอสีแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้ค่ะ This is orange with the lychee. You got some orange ไหม
ส่วนแก้วนี้นะคะ แก้วที่สองของต่ายค่ะ
Don't นี่
ก็จะเป็น
น่าเห็นไหม
น้ำส้มนะคะ ส้มเพียวๆเลยนี่ค่ะให้โคเซ่ชิม
วันนี้น่าจะไม่ใช่ วันนี้มันเจิ่งนองมากเลยอะ
<laughs> ก็อาจจะล้นๆนิดนึงนะคะ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้โคเซ่ ชิม
This one orange with peach นะ
Is okay ไหมโคเซ่
Taste orange only.
Orange only คือแบบว่าส้มอย่างเดียวนะคะ
แต่ต่ายใส่พีชด้วยไงตัวเนี้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้ พีช
I cannot taste this now.
อ๋อ this is only orange เหรอ
อืม
And this one's for for king. Orange, rambutan, lychee, um longan.
ถ้าโคเซ่จะไม่ bias นะคะทุกคนวันนี้ต่ายต้องชนะค่ะ
อ่ะ
แก้วสุดท้ายของต่ายนะคะนี่ค่ะ This one is peach peach in syrup
Peach,
peach
peach.
all peach <laughs>
Just peach.
Yes.
เย้
อ่ะ
Sweet.
<laughs> So sweet โคเซ่ไม่ชอบหวานนะคะอ้าวถึงคราวตัดสินยังคะคุณพี่ปอสี่คะ
ถึงขั้นตัดสินแล้วค่ะ
ถึง
Who so who's win เหรอ
I think the most balanced is this one.
The most uh, balance.
Yes.
อ้า
Flavor.
วนั่นก็คือของต่ายชนะนั่นเองค่ะทุกคนเย้ต้องให้ถ้วยแล้วนะคะดูดูความดูความปากเบ้
แต่แต่ but all these menu also give you a fresh a, a refreshing ใช่ไหม
Yeah, it's very refreshing.
อ่าก็คือ point ของวันนี้ก็คือเป็นแบบทุกเมนูก็จะช่วยในเรื่องของความแบบให้ความสดชื่นให้ความดับกระหายโน่นนี่นั่นนะคะ
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราหาผู้ชนะใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ ค่ะ ก็คือเป็นเมนูนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นเมนูที่ผสมพีชกับลิ้นจี่เข้าด้วยกันนะแก้วนี้ของต่ายค่ะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะคะใครแพ้คนนั้นก็เก็บล้างแล้วกันนะคะคุณพี่ปอศรี
ค่ะ ค่ะ กูจะ โอเคค่ะเชิญคุณต่ายมาปิดคลิปค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พวกเรามาทำ challenge สนุกๆในการทำเครื่องดื่มดับร้อนในวันนี้นะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้นั้นหาง่ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนหาซื้อจากเซเว่นทั่วไปเลยค่ะ ก็ใครมีไอเดียนะคะ หรือว่าใครยังไม่มีไอเดียก็สามารถนำเมนูที่พวกเราได้ทำโชว์ในวันนี้ลองไปทำกันดูได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบ vlog นี้ คลิปนี้ อี พี นี้ whatever นะคะ สามารถแบบว่าเออช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะ
พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด follow ใครยังไม่ตามช่องของคุณต่ายนะคะ ก็กดได้ที่ช่องอะไรคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ช่อง Hunberry ค่ะ
อ่า นะคะช่องฮันเบอรี่
ค่ะก็ใน YouTube และใน Facebook เลยนะคะส่วนช่องคุณพี่ปอสีชื่อช่อง
ค่ะ ปอสี Channel ค่ะ
นี่ปอสี Channel นะคะ
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากใดๆ ก็กดให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ